สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวจิรัชมา ชุมภู เลขที่ สามสิบเจ็ด ค่ะ ศึกษาอยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ห้าทับหกค่ะ วันนี้นะคะ ดิฉันก็จะมาพูดถึงเรื่องเด็กไทย ทำไมถึงโดนผู้ปกครองกดดันเรื่องการศึกษา ทำไมต้องกดดันเราด้วย ทั้งที่คนอื่นก็ไม่เห็นโดนกดดัน หรือบางบ้านก็ไม่โดนกดดัน แต่ทำไมบางส่วนหรือบ้านเราโดนกดดัน มาค่ะ อย่างแรกนะคะ เราก็จะมาพูดถึงเรื่องการศึกษาก่อนเลยค่ะ การศึกษานะคะ เป็นการต่อยอดความรู้ ทำให้เราได้รู้ว่าวิชานั้นๆที่เราเรียนไปเนี่ย เรียนเพื่ออะไร และทุกวิชาที่เราเรียนนะคะ สามารถใช้อะไรในชีวิตจริงตอนโตได้บ้าง มันก็จริงนะคะที่เด็กไทยส่วนใหญ่โดนกดดันจากเรื่องการศึกษา ก็เพราะว่าเด็กไทยบางคนก็มีความรับผิดชอบ บางคนก็ไม่มีความรับผิดชอบ บางส่วนก็ตั้งใจเรียนมากๆ แต่อีกบางส่วนก็เรียนไม่ได้ เรียนไม่ทันเพื่อน เพราะว่าไม่เข้าใจ การที่เราไม่ตั้งใจเรียนนะคะ ก็ทำให้คนคนนั้นหรือเด็กคนนั้นโดนเอาไปเปรียบเทียบกับนักเรียนที่เรียนดี เรียนเด่น เรียนดังค่ะ ผู้ปกครองก็เลยกดดันเรา เพราะว่าอยากให้เราเรียนดีบ้าง แล้วก็ผู้ปกครองเขาก็คงอยากจะเอาไปแบบไปคุยอวดกับที่บ้าน เพื่อนๆเขาหรืออะไรแบบนี้ แต่จริงๆแล้วผู้ปกครองเขาก็อาจจะแบบไม่ได้อยากกดดันเราหรอกค่ะ ถ้าเราตั้งใจเรียน แต่ถ้าเราไม่ตั้งใจเรียน มันก็เป็นเรื่องปกติที่เขาจะต้องกดดัน เพราะเขาก็คงคาดหวังกับเราไว้สูงมาก แต่ถ้าเราตั้งใจเรียนแล้ว เขาก็คงไม่กดดันเราแล้วล่ะค่ะ เพราะว่าเขาก็คงจะเห็นว่าเรื่องแค่นี้ก็ทำได้สบายมาก เพราะว่าในปัจจุบันมีเทคโนโลยีและ เอ ไอ มากขึ้น ไหนจะมีคนเก่งๆ การแข่งขันในการศึกษาก็เพิ่มขึ้น ทำให้ผู้ปกครองยิ่งกดดันเด็ก เพราะว่าอยากให้เด็กมีอนาคตและงานการ การงานที่มั่นคงค่ะ การวัดความสำเร็จที่เด็กเก่งก็อาจจะทำให้เรามองข้ามเด็กที่เรียนปานกลาง ความจริงเขาอาจจะเป็นเด็กที่ไม่ใช่เด็กเก่งค่ะ ไม่ได้หมายถึงว่าไม่ได้ไม่เก่งในเรื่องด้านการเรียน แต่อาจจะเก่งด้านอื่นอื่นที่ไม่ใช่ด้านการเรียน ถ้าการที่เราวัดเกรด วัดกันตรงเกรดอย่างเงี้ยค่ะ แล้วเด็กที่เขาถนัด เด็กที่เขาแบบถนัดด้านอื่นๆนะคะ หรือที่ไม่ใช่ด้านการเรียน ก็ไม่ได้แปลว่าเขาจะไม่ใช่เด็กเก่ง แต่ผู้ปกครองมักจะเหมาไปว่าการที่เด็กเรียนเก่ง ก็คือเด็กเก่งค่ะ มันทำให้ทุกคนคิดว่าต้องเรียนเก่งถึงจะกลายเป็นเด็กเก่ง เป็นความคิดที่ผิดนะคะ นอกจากนี้นะคะ ผู้ปกครองให้ความสำคัญเรื่องการเรียนพิเศษเพื่อให้ลูกเป็นเด็กเก่ง เพราะว่าการที่เราเรียนพิเศษนะคะ เราสามารถถามครูที่เรียนพิเศษได้ว่าอ่ะข้อนี้ทำยังไง เพราะว่าเราสามารถเลือกที่จะเรียนเดี่ยวๆได้ ดีกว่าการที่เราไปเรียนในห้อง แล้วถามปุ๊บอ่ะครูก็จะบอกว่าทำไมถึงไม่ฟังครูอะไรประมาณนี้ใช่ไหมคะ เขาก็เลยจะนิยมเรียนพิเศษในช่วงปิดเทอมค่ะ ถือเป็นช่วงเวลาพักผ่อนกับให้ นอกจากนี้นะคะ ผู้ปกครองให้ความสำคัญต่อการเรียนพิเศษเพื่อให้ลูกเป็นคนเก่งนั่นเองค่ะ ช่วงเวลาปิดเทอมก็ถือว่าเป็นช่วงเวลาพักผ่อนกับให้เราไปเรียนพิเศษ เพิ่มเติมไม่มากก็น้อย ซึ่งเป็นสิ่งที่แสดงให้เห็นว่าค่านิยมในการเรียนพิเศษก็เปลี่ยนได้เช่นกัน สมัยก่อนการเรียนพิเศษคือการเพิ่มเติมความรู้ในวิชาที่ไม่ถนัด แต่ตอนนี้การเรียนพิเศษคือเรียนให้รู้มากขึ้นมากกว่าคนอื่น และขออภัยค่ะ มีโอกาสในการสอบเข้ามหาลัยได้ก่อนคนอื่นอีกนะคะ จึงไม่ใช่เรื่องผิดถ้าเด็กนักเรียนทุกคน และอีกส่วนหนึ่งนะคะ คืออาจจะมาจากโครงสร้างของครอบครัวที่เปลี่ยนไปตามสมัยสมัยค่ะ คือพ่อแม่มีลูกน้อยลง ทำให้การคาดหวังตกอยู่กับลูกเพียงคนเดียว พวกเขาใส่ความคาดหวังของตัวเองไว้กับลูก ส่งผลให้ลูกเองก็ไม่อยากทำให้พ่อแม่สมหวัง ส่งผลให้ลูกเองก็อยากทำให้พ่อแม่สมหวังเช่นกันค่ะ แล้วมันก็เพิ่มความเครียดให้เราด้วยนะคะ พอเครียดเราก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ขอจบเพียงเท่านี้ค่ะ ก็ขอบคุณทุกคนทุกท่านที่รับชมรับฟังคลิปวิดีโอของเราค่ะ สวัสดีค่ะ